การสร้างพารากราฟสไตล์แบบต่างๆไว้ใช้งาน ให้เราไปที่ Create New Style เราจะได้สไตล์ใหม่ขึ้นมา ดับเบิลคลิกสองครั้งเพื่อเปิดหน้าต่าง ให้เราตั้งชื่อใหม่ตามความเหมาะสมที่ต้องการ ให้เราไปที่ Indent and Spacing มาที่ Paragraph Direction เลือก Left to Right ต่อมาให้เราเปลี่ยนที่ Alignment เป็น Left Justify ให้เราปรับค่าตรง First Line Indent เป็น เจ็ด เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มโอเค ให้เราไปที่ Selection Tool แล้วมาเลือกพารากราฟที่เราสร้างไว้ ให้ตัวอักษรทั้งหมดไปเป็นตามพารากราฟที่เราสร้างไว้ ให้เราไปที่ Create New Style เราจะได้สไตล์ใหม่ขึ้นมา ดับเบิลคลิกสองครั้ง เปลี่ยนชื่อ พารากราฟสไตล์ตามความต้องการ ให้เราไปที่ Based on เปลี่ยนเป็น Normal ให้เราไปที่ Next Style เปลี่ยนเป็น Normal ปรับขนาดฟอนต์ตามความต้องการ ให้เราไปที่ Indent and Spacing ให้ปรับ เลขจาก เจ็ด เป็น ศูนย์ ให้ไปที่ Character Color เลือกสีตามความต้องการ เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค ต่อมาให้เราไปที่ Type Tool เลือกข้อความ แล้วกดพารากราฟที่เราสร้างไว้ ตัวอักษรก็จะเป็นไปตามพารากราฟที่เราสร้างไว้ ให้เราไปที่ Paragraph Style กด Paragraph ที่เราสร้างไว้ค้างแล้วมาปล่อยที่ Create New Style เราจะได้สไตล์ที่ Copy มา ให้เราตั้งค่าชื่อใหม่ตามความต้องการ ให้เราไปที่ Drop Cap and Next Style ให้เราปรับที่ค่าที่ Line เป็น สาม ค่า Character เป็น หนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค แล้วมาเลือก Type Tool เลือกข้อความที่ต้องการ กดไปที่ Paragraph Style ข้อความก็จะเปลี่ยนตาม ให้เราไป Create New Style เราจะได้สไตล์ขึ้นมาใหม่ ดับเบิลคลิกสองครั้ง ให้เราเปลี่ยนชื่อตามความต้องการ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้เราไปที่ Bullet and Numeric แล้วให้ไปที่ List Type เลือกเป็น Bullet ไปที่ปุ่ม Add ต่อมาให้เราเลือกอักขระที่ต้องการ โดยหาจากในช่องตารางสี่เหลี่ยม เมื่อเราได้อักขระที่ต้องการแล้ว ให้เรามาเลือกฟอนต์ตามความต้องการ และเรามาเลือกชนิดฟอนต์ให้เป็นตัวหนาเพื่อความคมชัด เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค แล้วเราก็จะได้อักขระมา ต่อมาให้เราไปที่ Character Style ให้เลือก New Character Style แล้วไปที่ Character Color ให้เราเลือกสีตามความต้องการ ต่อมาเราเลือกสีเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ต่อมาให้เราเลือก alignment เป็น left แล้วค่าต่างๆ ให้ตั้งค่าตามรูป หก สาม สิบเอ็ด ต่อมาให้กดปุ่มโอเค จากนั้นเลือกข้อความที่ต้องการ กดปุ่มที่ Paragraph Style ที่เราสร้างไว้ ข้อความนั้นก็จะเป็นไปตาม Paragraph Style ที่เราสร้างไว้นั่นเอง